สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นเกมทายสิ่งของจากภาพนะครับจำนวน 30 ข้อ 30 คะแนน ข้อละ 5 วินาที มีแรงกิ้งให้เทียบคะแนนด้วยนะครับ ทุกคนต้องพูดคำตอบออกมาก่อนที่เวลาจะหมด ถึงจะนับเป็น 1 คะแนนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ข้อที่ 1 จากภาพสื่อถึงสิ่งของอะไรครับ ลองเดากันดูนะครับ หมดเวลาคำตอบที่ถูกก็คือ เข็มทิศนะครับ ข้อที่ 2 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกก็คือ กล้องถ่ายภาพครับ ข้อที่ 3 จากภาพ สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกก็คือ ถุงเท้าครับ ข้อที่ 4 สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ ข้อนี้ตอบ ตู้เย็นนะครับ ข้อที่ 5 จากภาพ สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกก็คือ โทรทัศน์ครับ ข้อที่ 6 จากภาพ สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ เฉลยข้อนี้ตอบ ประตูครับ ข้อที่ 7 จากภาพ สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกก็คือ พัดลมครับ ข้อที่ 8 สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ ข้อนี้ตอบ โทรศัพท์นะครับ ข้อที่ 9 จากภาพ สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ เฉลยข้อนี้ตอบ บันไดครับ ข้อที่ 10 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกก็คือ กระทะครับ ข้อที่ 11 จากภาพสื่อถึงสิ่งของอะไรครับ ลองเดากันดูนะครับ หมดเวลาคำตอบที่ถูกก็คือ เก้าอี้นะครับ ข้อที่ 12 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกก็คือ หน้าต่างครับ ข้อที่ 13 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกก็คือ ยางลบครับ ข้อที่ 14 สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ ข้อนี้ตอบตะปูนะครับ ข้อที่ 15 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกก็คือ หลอดไฟครับ ข้อที่ 16 จากภาพ สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ เฉลยข้อนี้ตอบ สมุดครับ ข้อที่ 17 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกก็คือ ปลั๊กไฟครับ ข้อที่ 18 สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ ข้อนี้ตอบกรรไกรนะครับ ข้อที่ 19 จากภาพ สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ เฉลยข้อนี้ตอบ เสื้อกล้ามครับ ข้อที่ 20 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ คำตอบที่ถูกก็คือ ปากกาครับ ข้อที่ 21 จากภาพสื่อถึงสิ่งของอะไรครับ หมดเวลาครับ คำตอบที่ถูกก็คือ ยาสีฟันนะครับ ข้อที่ 22 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ คำตอบที่ถูกก็คือ กะละมังครับ ข้อที่ 23 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับคำตอบที่ถูกก็คือ นาฬิกาครับ ข้อที่ 24 สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ ข้อนี้ตอบ ผ้าขนหนูนะครับ ข้อที่ 25 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ คำตอบที่ถูกก็คือ ราวตากผ้าครับ ข้อที่ 26 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ เฉลยข้อนี้ตอบ ไมโครโฟนครับ ข้อที่ 27 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ คำตอบที่ถูกก็คือ ไม้แขวนเสื้อครับ ข้อที่ 28 สิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ ข้อนี้ตอบ ไม้บรรทัดนะครับ ข้อที่ 29 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ เฉลยข้อนี้ตอบ เตารีดครับ ข้อที่ 30 จากภาพสิ่งนี้คืออะไรครับ หมดเวลาครับ คำตอบที่ถูกก็คือ ผ้าขาวม้าครับ
ครบแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ได้คนละกี่คะแนนครับ เทียบคะแนนใน ranking อยู่ในระดับไหน ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ